หันมาทางนี้หน่อยค่ะ
กลางเป็นหลักนะครับ
ใครมานักข่าว
นักข่าว
พี่มาปะ
พิษมา
นะครับ
เริ่มเลยครับ
ได้เดี๋ยวจะให้ทางพี่น้องได้แถลงก่อนนะครับ
โลโลโลสาม ครับ เรา กลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญ ขอให้รัฐสภายึดมั่นว่า ผู้ร่างรัฐธรรมนูญต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชน ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ตามที่ขณะนี้ ทางรัฐสภากำลังพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ มาตรา สองห้าหก หมวดที่ สิบห้า ว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และกำลังถกเถียงกันเรื่องวิธีการได้มาซึ่งผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ภายใต้คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฉบับที่ สิบแปด สองห้าหกแปด ซึ่งกลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญ Con for All ขอเรียนว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น เป็นอำนาจของประชาชนโดยแท้จริง และประชาชนได้มอบอำนาจนั้น ผ่านการเลือกตั้งให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ดังนั้น ในการพิจารณาเรื่องวิธีการได้มาซึ่งผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ รัฐสภา จึงมีอำนาจและหน้าที่ออกแบบกระบวนการให้ประชาชนได้ตัดสินใจเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรง ไม่ใช่เก็บอำนาจไว้ในมือ และให้อำนาจแก่สมาชิกรัฐสภาเท่านั้น เป็นผู้คัดเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญเอง โดยพวกเรามีความเชื่อว่า กระบวนการที่ให้ประชาชนออกเสียงเลือกตั้ง ผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงเท่านั้น จะนำมาซึ่งการมีส่วนร่วมที่แท้จริง และทำให้ประชาชนทั่วประเทศรู้สึกว่า รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นของประชาชน และมีที่มาจากเสียงประชาชนอันชอบธรรม ทำให้ประชาชนเกิดความรู้สึกหวงแหนรัฐธรรมนูญและระบอบประชาธิปไตยที่ได้มาตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากให้กลุ่มคนบางกลุ่มเป็นผู้เลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญแทนประชาชน โดยเฉพาะ หากคนกลุ่มนั้น เป็นเพียงตัวแทนของขั้วอำนาจทางการเมือง ไม่ได้มีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน เช่น วุฒิสภาชุดปัจจุบัน จะทำให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ไม่ได้รับการยอมรับ และนำไปสู่ปัญหาข้อถกเถียงเรื่องความชอบธรรมที่มาของรัฐธรรมนูญอยู่ ต่อไปไม่รู้จบ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ อาจมีสถานะเป็นใจกลางของความขัดแย้งบทต่อไป ไม่ใช่เป็นกติกาที่ได้รับการยอมรับ และเป็นทางออกของความขัดแย้ง กลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญจึงขอให้คณะกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรเพิ่มเติมแห่งราชอาณาจักรเพิ่มเติมฉบับที่จุดๆพุทธศักราชจุดๆช่วยพิจารณากระบวนการได้มาซึ่งผู้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดย กำหนดให้ประชาชน ได้เลือกตั้งโดยตรงด้วย ซึ่งตามกระบวนการที่มีอยู่ในปัจจุบัน หากร่างฉบับนี้ ผ่านการพิจารณาของรัฐสภาแล้ว ด้วยเงื่อนไขตามรัฐธรรมนูญสองมาตราสองห้าหก ก็จะต้องนำไปผ่านการออกเสียงประชามติโดยประชาชนอีกครั้งหนึ่ง หากประชาชนร่วมกันออกเสียงลงมติเห็นชอบ กับการมีผู้ร่างรัฐธรรมนูญจากการเลือกตั้งโดยตรงแล้ว ย่อมไม่มีอำนาจใด ที่ใหญ่กว่าอำนาจของประชาชนได้อีก และจะไม่เท่ากับการที่รัฐสภาเป็นผู้ให้ประชาชนเลือกตั้งผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้ แต่เท่ากับผ่านกระบวนการที่ประชาชน ออกเสียงโดยตรง เพื่อผลักดันกระบวนการนี้ให้เกิดขึ้นเอง กระบวนการนี้จึงไม่ขัดหรือ แย้งกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญสสร สสร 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 หัวหน้าเอ้ยหัวหน้าเอ้ยคนจนเอ้ยคนจนเอ้ย
ขอบคุณมากนะครับก่อนอื่นต้องขอบพระคุณนะครับทางกลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องสมัชชาคนจนนะครับความจริงผมกับพี่น้องสมัชชาคนจนไม่ใช่คนอื่นไกลนะครับเรารู้จักกันเราเคลื่อนไหวด้วยกันเราเคยอยู่หน้าทำเนียบด้วยกันมาตั้งแต่สมัยปี สองร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้า สองร้อยสี่สิบ นะครับถ้าท่านเห็นสัญลักษณ์สีเขียวก็จะนึกถึงการยกร่างรัฐธรรมนูญในปี สองร้อยสี่สิบ นะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยสสรมาจากกระบวนการเลือกตั้งนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมเองอาจจะต้องยอมรับแล้วก็แถลงในนามของประธานคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ จุดยืนประการที่หนึ่งของในนามของคณะกรรมาธิการเรากับกลุ่มพี่น้องประชาชนร่างรัฐธรรมนูญมิได้มีความแตกต่างกันในการที่ต้องการให้เห็นการเกิดขึ้นของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับทั้งในแง่ของการความชอบธรรมของที่มาในแง่ของเนื้อหาแล้วก็ในแง่ของการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนมากที่สุดนะครับแล้วก็ก็ต้องขอบพระคุณว่าก่อนหน้านี้ท่านเองก็เคยยื่นร่างเฉกเช่นเดียวกับพวกผมที่เคยยื่นร่างขอให้สสรมาจากการเลือกตั้งโดยตรงนะครับอย่างไรก็ตามครับผมเองต้องยอมรับครับว่าโดยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบแปดทับสองร้อยหกสิบแปด นะครับเอ่อเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าในกรณีของการเลือกตั้งสสรโดยตรงนั้นไม่อาจเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งเป็นประเด็นที่เป็นส่วนหนึ่งของข้อจำกัดในการที่พูดถึงกระบวนการในแง่ของการยกร่างทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมไม่ได้หมายถึงว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญจะไม่ใช่อำนาจของพี่น้องประชาชนนะครับแม้กระทั่งในคำวินิจฉัยฉบับนั้นเองแม้กระทั่งในการพูดคุยของคณะกรรมาธิการแม้กระทั่งถ้อยคำที่ระบุในการยกร่างรัฐธรรมนูญที่กำลังมีการพิจารณานั้นก็ล้วนยืนยันว่าในท้ายที่สุดอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นอำนาจของประชาชนโดยแท้นะครับฉะนั้นเนี่ยต้องยอมรับครับว่าอย่างไรก็ตามโดยข้อจำกัดดังกล่าวเนี่ยนะครับผมก็ต้องขออนุญาตที่จะน้อมรับข้อมูลเอกสารจุดยืนและความต้องการของกลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญอย่างน้อยที่สุดผมจะต้องนำเรียนเอกสารฉบับนี้ให้กับทางคณะกรรมาธิการและก็มีการบันทึกไว้ในการประชุมว่านี่คือจุดยืนของพี่น้องประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องการให้เกิดสสรหรือผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งครับ ผมขออธิบายเพิ่มเติมว่าณขณะนี้ในส่วนของการยกร่างนั้นเรามีการลงมติมีการเห็นชอบด้วยกันครับว่ากลไกในการร่างรัฐธรรมนูญนั้นจำเป็นครับที่ต้องเป็นกลไกที่ให้เกิดขึ้นจากการรับสมัครของผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆเข้ามาและตัวแทนของประชาชนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสสหรือสวนั้นต้องเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกครับ เราปฏิเสธสิ่งนี้ไม่ได้ครับโดยเงื่อนไขดังกล่าว แต่อย่างไรก็ตามครับเราจะเพิ่มกลไกอีกกลไกหนึ่งครับเรียกว่าคณะกรรมาธิการรับฟังความคิดเห็นและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการร่างรัฐธรรมนูญซึ่งแน่นอนครับว่าด้วยเงื่อนไขดังกล่าวนั้นที่ประชุมก็ขอให้คณะกรรมาธิการรับฟังความคิดเห็นนั้นมาจากกระบวนการสมัครเข้ามาและให้ตัวแทนประชาชนเป็นผู้เลือกอยู่ดี ถ้าอาจจะคลางแคลงจุดยืนนะครับว่าเอ๊ะแล้วจะเป็นอย่างไรแต่ต้องยอมรับครับว่าผู้เลือกที่ผมพูดถึงทั้งหมดนั้นจะไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลชุดนี้ จะไม่ได้เกิดขึ้นในสภาชุดนี้ครับจะเป็นการเกิดขึ้นในสภาชุดถัดไปซึ่งแน่นอนว่าเราเองก็ยังไม่รู้ว่าแต่ละพรรคการเมืองนั้นจะได้ตัวแทนเข้ามามากน้อยขนาดไหนนะครับฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ ผมน้อมรับครับว่าในท้ายที่สุดนั้นสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงวันนี้คงไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะครับแต่สิ่งที่กรรมาธิการจะต่อสู้ต่อไปนะครับและพยายามจะผลักดันมากยิ่งขึ้นก็คือว่าจะทำให้กระบวนการในการร่างรัฐธรรมนูญในครั้งถัดไปนั้นเนี่ยเป็นกระบวนการที่เกิดการรับฟังการยอมรับความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนมากที่สุดและก็เสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชนนั้นควรถูกแปลออกมาเป็นบทบัญญัติรายมาตราในรัฐธรรมนูญครับฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าในท้ายที่สุดนะครับจุดยืนเราเองอาจจะเหมือนกันแต่ด้วยเงื่อนไขข้อจำกัดบางประการที่ทำให้การยกร่างนั้นเนี่ยอาจจะไม่สามารถตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของพวกท่านโดยตรงสิ่งที่พวกผมทำได้ก็คือเสริมสร้างกลไกในการมีส่วนร่วมให้มากที่สุดครับและผมเชื่อมั่นว่าในท้ายที่สุดนะครับว่าไม่ว่ากลไกที่พวกผมกำลังแก้ไขนั้นจะออกมาอย่างไรครับไม่ว่าวันนี้เราจะเดินหน้าผ่านกลไกเหล่านั้นเกิดขึ้นเมื่อใดซึ่งผมยังอยากย้ำนะครับว่าหากไม่มีเงื่อนไขหรือกระบวนการอื่นนั้นเนี่ยในปีนี้นะครับในปี สองร้อยหกสิบแปด รัฐธรรมนูญที่กำลังมีการแก้ไขควรจะผ่านการพิจารณาของรัฐสภาทั้งวาระสองและวาระสามครับและในท้ายที่สุดนะครับคนที่เป็นคนตัดสินใจว่าจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับหรือไม่และก็ยอมรับกลไกที่เกิดขึ้นจากการยกร่างของกรรมาธิการที่พวกผมกำลังพิจารณาอยู่หรือไม่ก็คือพี่น้องประชาชนผ่านการลงประชามติครับซึ่งก็ต้องขอบพระคุณและก็ต้องฝากทางกลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มครับว่าขอให้ท่านได้ใช้สิทธิ์ในการออกเสียงประชามติแล้วเมื่อนั้นเนี่ยเสียงในการออกเสียงประชามติของท่านน่าจะเป็นตัวกำหนดเส้นทางเดินของรัฐธรรมนูญอีกฉบับหนึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในสมัยถัดไปครับและก็อาจจะเป็นรัฐธรรมนูญที่พวกเรารู้สึกว่าเกิดขึ้นจากการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนมากขึ้นแต่อาจจะยังไม่มากที่สุดเท่าที่ควรจะเกิดขึ้นได้ซึ่งอันนี้ก็คงต้องเป็นเรื่องของอนาคตที่ต้องมีการผลักดันต่อไปครับวันนี้ผมขออนุญาตที่จะรับหนังสือไว้ก็ขอประทานโทษพี่น้องประชาชนที่ข้อมูลบางอย่างอาจจะไม่สามารถนำไปผลักดันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ภายใต้เงื่อนไขข้อจำกัดดังกล่าวก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับเพราะว่าไม่ว่าท่านกับผมเองก็ เป็นจุดยืนหัวใจเดียวกันครับคือต้องการผลักดันให้อำนาจสูงสุดในประเทศนี้เป็นอำนาจสูงสุดของพี่น้องประชาชนครับกราบขอบพระคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube Matichon TV กันด้วยนะครับ